รายได้จากดาวนะคะก็พ่อใหญ่มากได้สรุปไว้แล้วนะคะ ประมวลผลแล้ว อันนี้คือรายได้จากดาวของช่องน้ำฝนบุญเลื่อนนะคะก็สิมีช่อง เอฟ ซี น้ำฝนนำเขาก็สิรวมในการในในบัญชีเดียวนะคะ แบบแจ้งเตือนให้เราเห็น บัญชีการรับเงินมันสิเป็นบัญชีเดียวเด้อค่ะพี่น้องแบบว่าเรามีกี่เพจก็ช่างมันสิขึ้นในบัญชีเดียว แจ้งให้เราเห็นเลยว่าดาว ดาวมาจากไสแหน่ สามสิบเอ็ด สิงหา สองพันยี่สิบสาม อันนี้คือช่องชื่อช่องนะคะช่องน้ำฝนบุญเรือนก็สิได้เท่านี้ แต่ว่าน้ำฝนขออนุญาตปิดไว้นะคะ เพราะว่ามันยังได้บ่หลายเนาะพี่น้อง อันนี้คือให้เบิ่งเป็นตัวอย่างแล้วก็ให้เบิ่งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ยังบ่ทันละมีรายได้จาก Facebook จากดาวจากโฆษณาใน reels จากโฆษณาใน stream นะคะ ให้ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็อันช่องที่สองนี่นะก็คือช่อง เอฟ ซี น้ำฝนเขาก็สรุปมาให้คือกันก็สิมียอดยอดของดาวมานะคะ ซึ่งน้ำฝนได้แปะไว้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็สิถ้าครบหนึ่งร้อยเหรียญเขาก็สิโอนให้เราเดือนหน้าประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะช้าไวขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารเลยเด้อค่ะ สู้ๆเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันละมีรายได้จากดาวหรือว่าจากโฆษณาใน reels จากโฆษณาใน stream ก็ให้สู้ๆเด้อค่ะเฮ็ดคลิปลงดู๋ๆเด้อพี่น้องสู้ๆค่ะ